สวัสดีครับผม MayDic เองนะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายเนาะว่าใน Year สามเนี่ย Zangief โดนปรับอะไรบ้างนะครับปรับเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องดีเรื่องร้ายมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องร้ายแล้วกันแต่ว่าเรื่องดีก็พอมีบ้างนะครับโดยเฉพาะฝั่ง modern นะครับที่เล่นง่ายขึ้นเยอะนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเรื่องระบบเกมทั่วไปที่โดนปรับทุกตัวเนี่ยผมก็พูดไปแล้วเนาะในคลิปเอ่อทัวร์ลูปของเคนนะครับก็ไปฟังช่วงต้นๆคลิปได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญกับ Zangief จริงๆก็จะมีสองเรื่องนะครับก็คือเรื่อง parry เนาะที่ต้อง parry ถูกด้านนะครับซ้ายขวาแล้วก็บนล่างเนี่ยต้องถูกเนาะถ้าไม่ถูกมันก็จะไม่หยุดเวลาใช่ไหมอีกเรื่องที่โดนปรับแล้วก็สำคัญกับ Zangief คือเรื่องตัดล่างครับตัดล่างที่ไม่ล้มแบบ hard knockdown แล้วนะครับก็คือสามารถที่จะลุกขึ้นมาแบบถอยหลังได้สำคัญกับ Zangief ตรงที่ถ้าตัดล่าง Zangief เนี่ยมันโดนเขาเรียกว่ามันถูกทำมาให้เสียเฟรมเยอะอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า Zangief ทำอีกฝั่งล้มได้มันจะตามไปเอ่อ mix up ได้เยอะกว่าอีกกว่าคนทั่วไปเนาะเพราะมันมี command grab ใช่ไหมครับอ่าตัดล่างปั๊บไม่ต้องใช้ dash ด้วยซ้ำนะครับ dash เข้าไปพอคราวนี้ถ้าอีกฝั่งลุกถอยหลังได้ปั๊บมันจะจับไม่โดนแล้วเราไม่สามารถ dash เข้าไปแล้วก็จับนะครับจับเนี่ยเป็นตัวเลือกสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นตัวเลือกที่ safe เนาะแล้วก็เอ่อบางทีเราไม่อยากจะ เอส พี ดี นะครับเราอยากจะจับเฉยๆเนี่ยตอนนี้ก็ทำไม่ได้อะต้องบังคับเล่นเสี่ยงก็คือจะ เอส พี ดี หรือจะหม่งหรือจะ normal นั่นเองถ้าอยากเข้าไปใกล้กว่านี้ต้องทำอะไรครับต้อง dive rush นะถึงจะจับได้แต่ว่าการ dive rush ไปจับเนี่ยมัน shimmy ไม่ได้ไงนะมัน shimmy ยากนะครับแล้วก็ใครที่เล่น Zangief ก็จะรู้ว่าเราใช้ตัดล่างเพื่ออะไรครับต่อจาก เอส พี ดี ใช่ปะเพื่อดักคนเดินถอยหลังดักคน backdash ดักคนกระโดดนะครับพอเขาล้มอีกรอบปั๊บเรา dash ไปอีกทีหนึ่งก็ได้ mix up ต่อใช่ปะมันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ก่อนแต่ตอนเนี้ยคนที่โดน เอส พี ดี ปั๊บเขาก็ลุกถอยหลังเลยนะครับต่อให้โดนตัดล่างเขาก็ยังสามารถที่จะอะไรลุกถอยหลังได้เราไม่สามารถที่จะ back เอ่อ dash ไปข้างหน้าเพื่อจับได้แล้วนะครับจับแบบธรรมดานะจะต้องใช้ เอส พี ดี นะพอได้ซึ่งมันเสี่ยงมากไงถ้าอยากจับธรรมดาเหมือนเดิมได้รัดนะครับแต่ได้รัด shimmy ยากนิดนึงนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงขึ้นแล้วกันสำหรับ Zangief นะเปลืองเกจขึ้นด้วยแล้วก็แต่ก่อนนะครับถ้าเป็น counter hit นะครับตัดล่างเนี่ยจะได้ safe jump ด้วยนะครับแต่พอมันไม่ใช่ hard knockdown ใช่ไหมแอนิเมชันการลุกมันเปลี่ยนนะครับเฟรมที่ได้ก็น้อยลงนะครับแต่ก่อนเนี่ยต้องได้สามสิบเอ่อสี่สิบสองเฟรมนะถึงจะได้ safe jump ตอนนี้ได้แค่สามสิบหกก็คือไม่พอนะครับกระโดดไปปั๊บโดน anti-air ได้นะถ้าเป็น punish counter เนี่ยยังได้อยู่นะครับเออแต่ก่อนมันต้องเป็นเท่ากันอย่างนี้ไงทั้ง counter hit แล้วก็ punish counter นะครับก็เลยโดน nerf ค่อนข้างเยอะในความรู้สึกผมนะครับแต่ตัดล่างก็ยังได้ buff มานิดนึงนะครับก็คือ Active Frame แรกนะครับของตัดล่างจะไม่มี Hurt Box ที่ปลายเท้านะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะไม่ trade กับปุ่มนั่งเตะกลางอื่นๆเลยนะครับถ้ามันชนกันที่ Active Frame แรกพอดีนะครับอย่างเช่นนั่งเตะกลางของเอนานะครับออกที่เก้าเฟรมนะครับอ่าถ้าผมตัดล่างไปตอนเฟรมที่เก้าพอดีเป๊ะเนี่ยมันก็จะไม่ trade นะครับตัดล่างจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเฟรมแรกเนี่ยชนกันอย่างเนี้ยของผมชนะเลยนะครับไม่ trade ด้วยซ้ำนะฮะ หรือใน matchup Guile เนี่ยครับ Zangief ก็สามารถที่จะตัดล่างทะลุ Sonic Blade ของ Guile ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวขาจะโดน Sonic Blade ก่อน นะ คราวนี้มาดูเรื่องที่ถูกปรับเฉพาะ Zangief เลยแล้วกันครับ เรื่องแรกเรื่องใหญ่สุดก็คือเรื่องขยาย Hurt Box Push Box แล้วก็ Throw Box นะครับสามบล็อกเลยนะครับทำให้ตัว Zangief เนี่ยอ้วนขึ้นนะครับ Hurt Box คืออะไรนะครับ Hurt Box เนี่ยคือกล่องที่เวลาอีกฝั่งโจมตีมาใช่ไหมอีกฝั่งโจมตีแล้วที่หมัดเขาก็จะมี Hurt Box เอ้ย Hit Box นะครับ Hit Box เนี่ยของเขามาโดน Hurt Box เราถึงจะ โจมตีโดนนะครับโจมตีถึงนะครับ อย่างนี้อ่าอันนี้คือแสดงว่า Hit Box เราไปโดน Hurt Box เขา ถ้าแบบนี้อ้าวยังโดนอยู่โจมตีไกลจังนะครับ อ่ะอันนี้คือ Hit Box กับ Hurt Box ไม่โดนกันนะ Push Box คืออะไรครับ Push Box เนี่ยคือกล่องที่เวลาตัวละครสองตัวเดินชนกันอ่ะดันแบบนี้ตัวละครไม่ทะลุเพราะว่ามี Push Box อยู่เนาะปกติเนี่ยถ้าเป็นไซส์แต่ก่อนนะเวอร์ชันก่อนเนี่ย Zangief จะเดินเข้าไปได้ลึกกว่านี้นะประมาณนี้เลยนะถ้าเทียบกับเท้า Zangief นะ ตอนนี้เดินได้ไม่ลึกเท่าแต่ก่อนนะครับ แล้วก็บล็อกสุดท้ายคือ throw block นะ throw block เนี่ยคือ กล่องคล้ายๆ hurt box เลยแต่ว่าจะมีผลกับท่าจับทุ่มเท่านั้นนะครับ ถ้าอีกฝั่งเดินมาจับทุ่มแล้วโดน throw block เรานะครับเราโดนจับนะครับแต่ว่า throw block เนี่ยปกติมันจะไม่ขยายตามท่าโจมตีต่างๆเนาะ hurt box เนี่ยปกติจะขยายไปตามแขนตามขาได้นะแต่ว่า throw block จะ ติดอยู่กับตัวเลยปกติจะขนาดเท่ากับ push block นะพอ throw block โดนขยายใช่ไหมครับทำให้ตอนนี้ Zangief นะครับเป็นตัวละครเดียวที่โดน throw loop ของเคนและราชิตได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขานะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วผมก็จะรู้ว่าโอ้โหตอนนี้ throw loop เคนยากมากนะครับแทบจะเป็น frame perfect แต่ว่าสาว Zangief เนี่ยสามารถหลับหูหลับตาเดินไปจับได้เหมือนแต่ก่อนเลยนะแล้วก็ปกติเนี่ย Zangief เป็นตัวละครที่ระยะจับปกติเนี่ยไกลกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ เห็นว่าเนี่ยเคนจับไม่โดนใช่ไหมแต่ Zangief จับถึงนะครับ ทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆบ่อยๆก็คือบางทีเราคิดว่าเอ้ยเราใกล้กับ Zangief แล้วเรากดจับไปอ้าวทำไมมันวืดเสร็จแล้ว Zangief จับคืนได้แบบนี้ใช่ปะ พอขนาด throw box ของ Zangief ขยายเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกินร้อยลงนะครับพอเรากดจับไปปั๊บอ้าวถึงตัว Zangief แล้วนะแต่ก่อนอาจจะไม่ถึงส่วนการขยายขนาด push box เนี่ยมีผลทำให้ combo ต่างๆ หรือ block string ต่างๆ ที่เริ่มจากระยะติดตัวแบบนี้ครับ ถูกผลักออกไกลมากขึ้นเล็กน้อยครับแต่ว่ามีผลเยอะมาก โดยเฉพาะท่าโหม่ง on block นะครับท่านี้ปกติมันจะจับทุ่มได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับต้อง micro walk เข้าไปนิดนึง ถึงจะจับได้ซึ่ง micro walk ยากมากเพราะว่าอะไรเราไม่ได้อยากจะ micro walk แล้วจับทันทีนะครับเราอยากจะเฉียงลงด้วยเพื่อจับ เพื่อให้ได้ท่าจับท่านี้นะครับอ่าเป็นท่าทุ่มลงพื้นให้ได้โอคินะครับ แต่ว่าพอเราต้องกะจังหวะ micro walk ด้วยกะจังหวะเฉียงลงพร้อมกดจับด้วยเนี่ยทำให้กดได้ยากมาก นะถ้าอีกฝั่งเนี่ยกด สี่เฟรมรัวๆเนี่ย สามารถที่จะแทรกเราได้มีโอกาสแทรกได้เยอะมากนะครับ นะ บอกเลยว่า ยากมากจริงๆครับ ถ้าเดินไปทุ่มเฉยๆ ไม่ต้องเฉียงเนี่ย โอเคยังพอเป็นไปได้ แต่ ข้อเสียคือมันไม่มี Oki นะครับไอ้ท่าโหยากจริง ขอสักหนึ่งทีไม่ได้นะครับโอ้โห กะยากมากๆ เห็นปะ ยากจริงๆ แล้วก็สมมติว่าเราอยากจะไม่จับก็ได้อ่ะเราอยากจะ Hell Stab ใช่ปะเรารู้ว่า Hell Stab เนี่ยชนะต่อยใช่ปะอ่า แต่ Hell Stab เนี่ย Perfect Parry ง่ายใช่ไหมครับ เราอยากจะ mix up เขาด้วยการ low นะด้วยท่ากระทืบใหม่ของเราอันนี้ท่านี้เป็น low แล้วนะครับ อยากจะ mix up นี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะมันช้ามาก เพราะงั้นเนี่ยการที่อีกฝั่งเนี่ยโดนหม่งปั๊บแล้วเขากดสี่เฟรมรัวๆเนี่ยชนะ สอง แบบเลย คือชนะจากธรรมดาของเราและ ชนะท่า low นะครับจริงๆท่า low ของเรามีไหมมีนะครับคือท่านี้แต่มันเป็น True Block String นะครับไม่สามารถไม่มีช่องให้อีกฝั่งเนี่ยกดปุ่มออกมา มันเลยไม่เป็น frame trap เนาะถ้าเราจะเอา frame trap เราต้อง delay เอาเอง ก็ต้องดูว่าเรากะจังหวะถูกต้องหรือเปล่า ถ้ากดช้าไปก็ โดนแทรกได้นะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ เอส พี ดี ไปเลยนะ ได้ไหมได้ครับ แต่ว่าเท่ากับว่า Zangief ถูกบังคับให้ต้องเล่นเสี่ยง แล้วก็block string หลาย ๆ อันนะครับ ที่ Zangief เคยผลิตได้อยู่คนเดียวตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้แล้ว อย่างเช่นอันนี้ ลบหกก็จริงนะครับท่านี้แต่ว่า อยู่ไกลเกินนะครับ เพราะว่า push block มันเยอะขึ้น ส่วน hurt box ที่ถูกขยายออกมานะครับก็จะเป็น hurt box บนลำตัวนะครับ ด้านบนครึ่งบนนะครับขยายออกมาด้านด้านหน้า นิดหนึ่งนะครับตามตามรูปเลยก็ขยายออกมาพอสมควร แล้วก็ขยายตลอดเวลานะครับ ไม่ว่า Zangief จะยืนจะนั่งจะกระโดดจะโจมตีนะครับไอ้ตรงเนี้ยก็จะอ้วน กว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันจะมีผลยังไงครับ มีผลให้ทุกตัวละครที่มาสู้กับ Zangief เนี่ย ได้ระยะท่าโจมตีที่ไกลขึ้นแบบฟรีๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย อย่างเช่นท่านี้นะครับของ Zangief แล้วกันปกติยืนเตะกลาง Zangief เนี่ยระยะนี้ไม่ถึงเนาะไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้าอยากถึงต้องเดินเข้าไปนิดนึง เคนก็เหมือนกันครับยืนเตะกลางของเคนระยะเนี้ย ก็ไม่ถึงครับมันระยะพอๆกันเลย แต่ว่าในอัปเดตล่าสุดเนี่ยเคนสามารถที่จะยืนเตะกลางโดน Zangief ในระยะนี้ได้แล้วนะครับ นะ ได้ระยะฟรีฟรีๆเลยนะครับ ทำให้เวลาที่ Zangief จะเล่นเนี่ย ตอนนี้ต้องยืนห่างออกจากเดิมนิดนึงนิดนึงนะครับ เวลาเล่น footsie ต้องเดินห่างจากเดิมทำให้โจมตีได้ยากขึ้นใช่ปะและพอเราจะโจมตีปั๊บเราต้องเดินเข้าไปลึก ลึกในระยะที่อีกฝั่งสามารถโจมตีได้นะครับทำให้เล่นแบบ neutral ยากขึ้นพอสมควรนะครับ ในระดับ บนๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็อาจจะมีบาง combo นะครับที่ใช้กับตัวอื่นไม่ได้ แต่ใช้กับ Zangief ได้ ก็มีนะครับลองไปหากันดูนะ บาง combo ที่ปกติอาจจะทำยากต้อง micro wall เงี้ยอาจจะไม่ต้อง micro wall แล้ว แล้วก็ลูกพลังก็โดนตัวเราเร็วขึ้นนะ เพราะงั้นเราต้องกะจังหวะ perfect parry ใหม่ จังหวะที่เคยฝึกมาก็ลืมลืมไปนะครับ ก็ต้อง parry เร็วขึ้นนิดนึง พอ push block มันใหญ่ขึ้นเนาะ combo ในระยะติดตัวแบบเนี้ยมันก็จะกดยากขึ้นนะครับ ถ้าเขาไม่ buff ระยะ lariat มา เขาก็เลยเพิ่มระยะให้ แต่มันก็ไม่ใช่ buff ตรงๆหรอก มันทำมาเพื่อให้กด combo แบบเดิมๆของเราเนี่ยได้อยู่เฉยๆนะ ไม่ได้มี combo ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับระยะใกล้ combo แบบเบาสามฮิต ก็ยังไม่สามารถต่อไป lariat ได้นะครับ ต้อง โอ ดี นะถึงจะได้เหมือนเดิมนะครับ แค่ ถ้าไม่ buff มาให้เนี่ยมันกดไม่ได้เลยเอาง่ายๆแต่ว่า มันก็ได้นิดนึงแล้วกัน buff นิดนึงก็คือถ้าเราเริ่ม combo จากระยะไกลที่ไม่ได้ติดตัวแบบเนี้ย มันก็จะเริ่มได้ไกลขึ้นนะครับ อย่างเช่น combo ที่เริ่มจากนั่งเตะเบาใช่ป่ะแล้วไปจบด้วย ท่าไม้ตายเวลสามใช่ป่ะจากระยะเนี้ยมันก็จะยากนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อน ตอนนี้ก็ง่ายขึ้นนิดนึงแล้วกันนิดเดียว ยากอยู่นะ อีกจังหวะหนึ่งที่จะมีผลจาก buff นี้ก็คือ เวลาเราเดินหน้าไปเตะเบาแล้ว โอ ดี lariat ครับ อ่ามันจะมีโอกาสโดนง่ายขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนถ้าเป็นปลายๆเนี่ยอาจจะไม่โดน ตอนเนี้ยโดนละแต่ว่าอย่าไปหวังพึ่งกับ lariat ปกตินะครับ ยังโดนยากอยู่อยู่ดีนะ ก็ อย่านะ <laughs> โอ ดี ไป ส่วน Drive Impact ก็ได้เพิ่มระยะมานิดหน่อยนะครับ คล้ายๆ lariat เลยก็คือ buff มาเพื่อให้มันยังใช้แบบเดิมได้อยู่ เพื่อให้มันไม่ไม่หลุดระยะนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก อย่างเช่น punish ท่า Eagle Spike ของราชิตนะครับ ถ้าไม่ buff ให้เนี่ยมันจะ punish ไม่ได้นะในเวอร์ชันเนี้ย แต่ก็มีผลกับการใช้ Drive Impact สดๆ ตอนเล่น Neutral เหมือนกันนะครับ แต่ไม่มากนะ อย่างเช่นเวลาใช้ทะลุพลัง fireball เนี้ยสามารถกดได้จากระยะไกลขึ้นนิดนึง นิดเดียว อีกท่าที่ได้ buff เรื่องระยะก็คือ โอ ดี เอส พี ดี นะครับก็คือท่านี้เนาะซึ่งมันก็ buff มาเพื่อให้เวลาใช้ block string บางอันเนี่ยมันไม่หลุดระยะเฉยๆเนี่ยแหละนะ นะ ถ้าแบบไม่ buff ก็คืออย่างเนี้ยอาจจะหลุดไปแล้วนะครับแต่ถ้าเราใช้ โอ ดี เอส พี ดี ในจังหวะอื่นๆที่ไม่ใช่แบบเริ่มจากติดตัวแบบเนี้ยนะก็จะได้ระยะเพิ่มจริงๆนะอย่างเช่น จังหวะโอคิหลังจากได้ท่าล้มต่างๆเนาะ อย่างเช่นหลังจากที่ว่าไม้ตายเวลหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ย dash ไปแล้วจะต้อง เอส พี ดี เบาอย่างเดียวเลยถึงจะถึงและทันครับ แต่พอได้ buff มาก็ โอ ดี เอส พี ดี ได้ด้วยนะครับ แต่จะกดยากกว่านิดนึง นะแต่เป็นไปได้แต่ก่อนจะกดยากกว่านี้นะครับ คือระยะที่ได้เพิ่มมาเนี่ยไม่ถึงกับไกลเท่า จับเบานะครับ เอส พี ดี เบานะครับแต่เกือบแล้วเกือบถึงแล้วอีกนิดนึงเกือบถึงแล้วต่อไปนะเป็นเรื่องที่ทุกตัวโดนหมด ทุกตัวที่มีท่านั่งเตะกลางจากได้รัดแล้วต่อ combo ได้นะครับ จะโดน nerf damage หลังจากที่ใช้นั่งเตะกลางเป็นตัวเปิด combo นะครับ ถ้าเราต่อไปเนี่ยจะโดนลด damage ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวดูจากเลขนี้เนาะ อันนี้คือเลขความแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะปกติจะเป็น ร้อย ร้อยฮิตที่สามเนี่ยถึงจะเป็น แปดสิบ นะครับ แต่ว่าหลังจากโดน nerf ปั๊บนะฮิตที่ สอง ก็เป็น แปดสิบ ทันทีนะครับ อันนี้โดนทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ ที่มีท่าไดรัสนั่งเตะกลางต่อ combo ได้ แต่ Zangief พิเศษหน่อยนะครับ ได้ท่าใหม่นะท่าเตะกลางใหม่ที่เป็น low อ่าคือท่ากระโดด เอ้ยท่ากระทืบนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ท่าใหม่เนาะ มันเป็นท่าเก่าเนี่ยแหละ แต่ว่าถูกปรับให้เป็น low แล้วนะครับ ปกติเป็น high เดี๋ยวจะเชื่อนะครับท่านี้เป็น high ตั้งแต่แรกได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เป็น low แล้ว ข้อดีก็คือว่าถ้าเราใช้ท่านี้เป็นตัวเปิด combo นะครับ อ่า จะแรงกว่า แรงกว่านั่งเตะกลางอันนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ากดยากกว่าละหนึ่ง ข้อเสียสองก็คือว่าถ้าใช้เป็นฮิตที่สองใน combo นะครับไม่ใช่ฮิตแรกฮิตที่สองอย่างเช่น บางทีเรายิงเตะเบา แล้วเราไดรัสเลยใช่ปะแล้วมาติด counter hit นะครับ มันจะต่อ combo ได้นะครับ ถ้าเราต่อ combo ไปกระทืบเนี่ยจะได้เท่าไหร่ สองพันหก สองพันหก นะครับจำเอาไว้ แต่ถ้าเป็นนั่งเตะกลางเฉยๆนะฮะแรงกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะฮะ เพราะว่า damage ตั้งต้นเนี่ยของสองท่าเนี้ยนั่งเตะกลางเนี่ยได้ เจ็ดร้อย แต่กระทืบเนี่ยห้าร้อยนะครับ เบากว่า ถ้าไม่ได้ใช้เป็นท่าเปิด combo จริงๆอ่ะก็จะไม่ได้ไม่ได้แรงกว่าอันอื่นนะครับ เพราะงั้นก็ confirm กันดีๆ แล้วก็เรื่องที่ nerf และ buff เรื่องสุดท้ายนะครับของ Zangief Classic นะ เดี๋ยว modern เราจะต่อจากนี้นิดนึง ก็คือถ้าจับทุ่มนะครับเฉียงลงหน้าลงเนี่ยนะท่านี้ปกติเนี่ยมันเป็นท่าที่ได้โอเคเนาะกลางฉากเนี่ยสามารถ dash ไปแล้วหม่งต่อได้นะครับ แต่ว่าหลังจากโดน nerf ก็คือได้ frame น้อยลงมากนะครับ เห็นว่าหลังจาก dash เนี่ยได้แค่หกนะปกติมันได้ สิบสอง นะ ถ้าจำไม่ผิดอีกฝั่งไม่สามารถแทรกออกมาได้เลย แต่ตอนนี้อีกฝั่งสามารถใช้ สี่ frame ห้า frame หก frame นะครับแทรกได้ เราก็เลยหม่งไม่ได้ แล้วพอปกติเนี่ยหม่ง on hit ใช่ปะเรา confirm ไป Hell Stab lariat ต่อได้อีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าจะ confirm เนี่ยหลังจากทุ่มนะครับ คือต้องใช้ Hell Stab เลยนะถึงจะชนะสี่ frame ต่างๆ และ Hell Stab เนี่ยมันไม่สามารถไปต่อท่าอื่นได้นะครับ โดยที่ไม่ใช้ไดรัสเนาะเราก็ต้องฝึก confirm เอานะครับ confirm on hit on block อ่ามีเวลาให้ confirm เยอะอยู่นะครับ ฝึกเอาอ่า confirm ไม่ได้ฝึกมาเป็นไงครับ เรียบร้อยครับตัวแตกนะครับ ต้องไปฝึกเอา หรือถ้าเราอยากจะเข้าไปมง หรือเข้าไปจับเราต้องใช้ไดรัสนะครับ ก็ใช้เกจเช่นเดียวกันนะนะก็ confirm ได้เป็นมงนะครับ หรือจะเป็นจับ แต่ต้องการจังหวะดีๆนะโอ้กายาอยู่เนี่ย ก็ไปฝึกเอานะครับ คือจะไม่สามารถ dash ไปโง่ๆแล้วมงแล้วจับหรือ dash ไปจับเลยไม่ได้แล้วนะครับ ต้องฝึกสักเล็กน้อย แต่ในมุมเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสามารถเดินไปหม่งได้นะ ไม่ต้อง dash นะ เดินไปหม่งเดินไปจับได้เหมือนเดิม แต่ในเรื่อง nerf ก็ยังมี buff ให้นะ เป็น buff ที่ดีมากๆด้วยนะครับ แต่เฉพาะบาง matchup ละกัน ใช้ได้แค่บางตัวนะครับ ก็คือสิ่งนี้นะครับ ทุ่มปั๊บ dash ไปนะต่อยเบา เฮ้ย มันกันได้พอดีนะครับ ก็คือถ้าเราทุ่มเสร็จปั๊บ เรา dash ไปนั่งต่อยเบา แล้วตัวละครอีกฝั่งเนี้ยใช้ท่ามาตะที่ start up สิบ เฟรมขึ้นไปนะครับ เราจะกันได้พอดีเป๊ะเลย แต่ก่อนเราต้องกะจังหวะเองนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถ dash ไปนั่งจิ้ม ตัวเกมเนี่ยนับนับเฟรมให้เราแล้วนะครับอ่า ซึ่งก็มีหลายตัวมากนะครับที่มี ท่ามาตะ สิบ เฟรม ส่วนมากจะเป็นท่าเลเวลหนึ่งเนาะ อย่างเช่นลิลลี่นะครับ คิมเบอร์รี่ มานอน แล้วก็เอสที่ สิบ กว่าเฟรม คือถ้ามากกว่า สิบ เฟรมก็คือใช้ได้หมดนะ ก็มาถึงคิว Zangief Modern กันบ้างนะครับ ได้ปรับให้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ หลายเรื่องมาก เอาเรื่องหลักๆสามเรื่องก่อนนะครับ ก็คือเรื่องแรก ถ้ากระโดดสามารถเลือกได้แล้วว่าจะเป็นเตะหรือต่อยนะครับ แต่ก่อนเลือกไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เลือกได้แล้ว ซึ่งปุ่มที่เราอยากได้อยู่ปุ่มหนึ่งก็คือกระโดดต่อยหนักนะครับ ข้อดีของกระโดดต่อยหนักก็คือ มันการันตีหม่งต่อได้นะครับ ไม่เหมือนเตะหนักเนาะ ถ้าโดนสูงๆเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับ ต้องโดนแบบลึกๆพอสมควรถึงจะได้ ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อข้อดีก็คือ hurt box เนี่ยเออ hitbox ดีกว่า มันลงต่ำกว่ากระโดดนะครับ กระโดดเตะนะ ทำให้บางทีเนี่ยเราโดดไปแล้วถ้าใช้ต่อยหนักมันจะโดนก่อนที่อีกฝั่งจะคืนตัวทัน อย่างเช่นอีกฝั่งปล่อยพลังมาใช่ป่ะเรากระโดดไปกดต่อยเนี่ย จะโดนนะครับ แต่ว่าเตะเนี่ยบางทีอาจจะถึงช้าไป เรื่องที่สองนะครับ เวลาเรากด lariat สามปุ่มนะครับ ใน Burnout เนี่ยมันจะไม่ติดจับพุ่มให้แล้วนะครับ <laughs> เป็นปัญหามากเหมือนกันนะ ก็ทีนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครแบบว่าตั้งสามปุ่มไว้อะไรเงี้ย นะมันก็จะไม่ติดจับนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่ผมรอมานานมากที่สุด ตื่นเต้นมากที่สุดที่มันปรับสักทีนะครับ ก็คือท่ากระโดดจับ โอ ดี นะครับ มันมันไม่จำเป็นที่ต้องรอให้ Zangief กระโดดจริงๆครับ เราค่อยกดได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาของ Modern อย่างเดียวเลยคลาสสิกไม่มีเนาะ คือ Modern เนี่ย ปุ่มเตะกับต่อย หรือว่าเอ่อ command เอส พี ดี เนี่ยมันมันอันเดียวกันนะครับ กระโดดจับข้างบนกับข้างล่างเนี่ยเนาะอันเดียวกัน มันไม่เหมือนคลาสสิกที่มันแยกเตะกับต่อยใช่ปะ แล้วบางทีเนี่ยเรากดกระโดดแล้ว เราจะกดจับมันไม่กระโดดให้นะครับ มันติด เอส พี ดี ที่พื้นให้ มันก็เลยเป็น combo ที่กดยากมากอย่าง combo เนี้ย ในคลาสสิกค่อนข้างไม่ยากขนาดนั้น แต่ใน Modern คือแบบแทบจะ frame perfect กดยากมากนะครับ ไม่สามารถกดเอ่อกดจับได้ตั้งแต่อยู่บนพื้น แต่ตอนนี้เขาปรับให้แล้วว่าเราสามารถกดกระโดดค้างไว้ แล้วกดจับได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้มันลอยจากพื้นก็ได้นะ มันจะติด จับกลางอากาศให้ตลอดแบบ Modern อย่างเดียวนะ ถ้ากดแบบกดเองก็คือยังไม่ได้เหมือนเดิม ยังติด เอส พี ดี ให้อยู่ แต่ว่าก็ช่วยได้เยอะนะครับ ทำให้ combo เนี้ย เรามั่นใจที่จะกดมากขึ้นนะครับ เออไม่ต้องแบบลุ้นว่า เอ้ย เรากดพลาดเราจะตายหรือเปล่านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ใครเล่น Modern ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Zangief ใน Year สามนะ เดือนแรกแล้วกันนะ ไม่รู้จะโดนปรับอะไรอีกนะครับ ก็ถือว่าโดน nerf เยอะอยู่นะครับ ในความรู้สึกผม แต่ว่า Modern เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ Modern เล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับ ก็ไปลองฝึกกันนะครับ